เอา
ไม่เพิ่งมันเพิ่งเข้ามันเพิ่งเข้ากำลังเข้าอีก
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้เลยสู้เลยสู้เลย
ตีหนึ่ง ออกออกแล้วออกออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
นั่งอยู่นั่งอยู่
มีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งตรงกำแพง
โอเคเดี๋ยวดีเวสอยู่
น็อก
ไว้สาม
ไปไป
สนับสนับ
รถจอดบนหัวรถจอดบนหัวผม
เออ
เออได้ล็อกได้ล็อกได้
เดี๋ยวดูฮะ
ขับไปละ
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ กลับกลับกลับ
มันกักกันไหนอะพี่ระเบียงมีปะ
พี่การเก็บรถด้วย
น่าจะระเบียง
เรากลับมาเล่นด้วยกันกันครับ
เออ
คนเริ่มเยอะละค่อยๆเล่น
เหมือนน่ะเพื่อนมันพี่มันขับกลับไปเนี่ยขับไปนอนอะ
อืม ไอ้บ้านระเบียงทางขวามั้ง
แต่เมื่อกี้เหมือนเพื่อนมันไป
มันมันยิงกันน่ะข้างในอ่ะเนี่ยแปดกับสิบสองอ่ะ
ไปนี่แปดกับสิบสองน่ะ
ตรงฟาร์มมายิงกันอยู่เออ
ดูแจมคิวดิ มันยิงโกดังอ่ะโกดังกับบ้านอ่ะ
แปดนกเยอะแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยตรงที่ผมอ่ะ ต้องขับมาเรียกเลย
ไปไหนแล้ว
เข้ากำแพงกัน
ไอ้เมื่อกี้เลขอะไรอะ พอจำได้ปะ
เมื่อกี้แปดแปดน่าจะแปด
แปด
ไม่ชัวร์
แต่แปดนกเยอะแล้วนะ
รถเหลือเต็มเลย
ไอ้หมู่บ้านหลังไม่มีอะหมู่บ้านขวาแต่เพิ่มไม่มีนะ
มันไม่นอกวะ
มันน็อกมันน็อก มันน็อกแล้วพี่สิบสอง
บ้านบ้านขวาสองชั้น
นอก
สิบสองสิบสอง
นะไม่มีนะ
ระเบิดเหรอ
กับแปด
มองอยู่มองอยู่
บ้านขวาไม่ชัวร์พี่ล่าสุดมีรถจอดอยู่
ใช่ใช่สิบสองกับแปด
โอเคโอเคแต่พี่ว่ามันน่าจะไปซ้ายกันตรงนู้นหมดละ
เออ
แจมแม่งเลยไอ้สัส
สวยเลยแอดมิน
เนี่ยหมดละเหลือ พี วาย อี คิว
พี่แปลงร่างรถให้ผมหน่อย
ได้ครับ
รถผมมัน กังมากเลย
สมรักกักดูเหรอ
อืม
เชื่อพี่แล้วน้อง แล้วไม่สุดเขียวเก็บได้น้อยแล้วโอ้โหยาระเบิดเก้าลูกไอ้เหี้ย
ยูโฟเหรอหมดแล้วเหรอ
เออตัวนี้ระเบิดเยอะจัด
คิวโฟหมดแล้วพี่เหลือ
Two thousand years later.
เดี๋ยวมองไว้ให้
ให้ผมออกไปเล่นห้องน้ำนี้รอป่ะหรือให้ผมเข้าบ้านระเบียงรอไหมจะได้มองฝั่งซ้ายให้พี่
ได้เล่นบ้านระเบียงกันดีกว่า
เออ งั้นอยู่บ้านนี้สองคนก็พอรอรับไอ้เชี่ยนั่น
คือว่าคนทิ่ม เออรอรอรอสเปรย์รถเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวพี่จะได้ไปดูหลังให้พี่กลาง
พี่พอยิงได้อยู่ เดี๋ยวพี่ขับไปเติมได้ แต่ต้องดึงเวลานะถ้ามีคนมาชิม ถ้ามี
ผมมองไม่ได้หรอกโกดังความมันจะออก
ทิม เองต้องดึงดึงเวลาไว้หน่อย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
รอพี่ไปเติม
มันยังอยู่บ้านอยู่เลยเนี่ยไอ้โกดัง
ถ้าจะทีมก็น่าจะโกดังนี่แหละผมว่า พี วาย อ่ะ
พี่วายพี่วายสาขาไหนเนี่ย
ไอที่ไม่ใช่พี่กิวอะพี่
ตอนนี้พีตอนนี้พีจีแล้ว
อ๋อ งั้นงั้นมันมันไม่ครบทางนั้นนะใช่ปะ
อ๋อ มี พี วาย พีจี
มัน
อ่ะ
มันจะมันไม่ครบตายไปตัวหนึ่ง ถูกเกมป่าวะเดี๋ยวพี่เกม
ที่มันบอกกับคิวโฟอยู่อะ ตอนแรก
โอ้ย
หรือมันตายไปแล้วมันโดนใครเขียนบอก
น่าจะเป็น พี จี มั้งตอนนี้ พีจีลาวอ่ะ
อ๋อเหรอ
จีจีหรือเปล่า เออ
ยังอยู่เปล่าวะ
บ้านกลางวงนี่หลอมๆเลย
ถ้าถ้ามันไม่อยู่มันก็น่าจะตบย้อนขึ้นขึ้นไปหมด อืมเนี่ยเห็นรถจอดอยู่ข้างบนมันอาจจะเป็นมันเฮ้ย
Watch out!
เออ ขอโทษ
อืม
จะมีคนเล่นห้องน้ำเฮียเนี่ยมักส่ง กี้แม่งยิงรถพี่นะ
โอเค ห้องน้ำอ๋อ
โกดังแม่งจะวนมาหลังเราเนี่ย
แต่ทำไมมี buggy มาจอดตรงนี้
โกดังริมน้ำวนมาคันหนึ่ง
เอาให้ทิกสเปรย์ไล่เลย
อ๋อ วง หาที่เล่น
โกดังฟาร์มนี่ออกไปแล้วเหรอพี่
ต้องผมเล่นได้นะพี่
พี่ว่าโกดังฟาร์มมันเล่นตรงมักส้มไงก็ยังพอเล่นได้อยู่
เออผมวนซ้ายไปแล้ว
อ๋อ
เอ็งเอ็งมองโกดังฟาร์มไว้พี่หน่อยได้ปะมีใครมองอยู่ปะ
มองอยู่มองอยู่
เออมองมองไว้ก่อนพี่ขอโฉบหน้าเนินเหมือนกัน
เฮ้ยมัน smoke อยู่นะพี่เห็นปะ
ใช่มันเล่นหน้าเนิน มันเล่นหน้าเนินมันเล่นหน้าเนิน
อ๋อเออใช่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 
เฮ้ยถ้างั้นผมเข้าป้อมเห็ดผมยิงมัน
ตลาดสโมกอะ
เยอะอยู่นะหลายตัว
ฟรีแล้วมั้ง เออ เดี๋ยวค่อยมาดีกว่าไอ้เหี้ย
ถ้านั่นเดี๋ยวค่อยเข้าเห็นแล้วรอมันออกได้
อะไรอะ
ดักไม่ให้มันออก
จะไปเล่นป้อมเห็ดเหรอ
เออเมื่อกี้ผมว่าจะไปแต่ว่าเดี๋ยวโดนรถเจาะ
ออกก่อนเลยไป
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ต้องไปก็ได้
ป้อมเห็ดเสียงโดน
ครับ วงหน้าเราเรายังเล่นได้อยู่เลย
วงเล้า
วงติด
ผมยืนตรง
ฟาร์มต้องมาเห็ด
สวยๆเลย
นี้รอเลยนะเว้ย
นะพี่ ฟาร์มต้องมาเห็ดนะรอเลย
เออ
ฟาร์มต้องออกมาเห็ดอะพี่
ไปมันเข้าเห็ดมันจะเข้าเห็ด
ระวังซ้ายวนมานะพี่
นะสเปรย์เลย
พี่พี่
ผมรอยิง
สเปรย์เลย
ดูอยู่พี่ดูซ้ายอยู่
ช่วยยิงอยู่ มาตีกันมาตีกัน
คีนเลยเป้ากู
โอ้ยเฮ้ย บวกกันอยู่ข้างใน
ตัวขวาสุดยังมีอยู่นะ
เฮ้ยพี่
สุนเขียวอยู่รถใครเยอะปะ
รถพี่มีอยู่
รถรถรถมีมีคันเนี้ยคันเนี้ยก็มี
Marked a vehicle.
โอเคขอไป มีร้อย
ต้นต้นไม้นี้ยังมีอยู่
Watch out!
เดี๋ยวรอดูขวาก็ได้ปล่อยปล่อยให้แม่งสโมกไปก่อนเห็ดขึ้นชั้นสองเนาะ
คันสองตัวนึงนะป้อมเห็ด
เออ มองขวาไปก่อนเนอะ
เดี๋ยวมอง
นี่ขวายืนอยู่หลังรถอะ เจ็บมากเลย
เอา
ตัวขวาต้องวิ่งนะมองไว้
Watch out!
ตา ป้อมเห็ดไว้แล้วเดี๋ยวเล่นขวา ขวาขับรถออกละ
เอ้ยบักกี้ มีรถ
ขับรถจะเข้าเห็ดนะ วนอยู่เอ้าทำไมไม่เข้าวะ
ขับเลยขับเลย
เห็ดจะน็อกตัวนึง
อ๋อทิกยังอยู่ใช่ป่ะตรงอันนี้ตรงชั้นเอฟ
ร้านมาร้านมาเออ
สแนปสแนปสแนปเนี่ยเหลือสองตัวแล้วพี่สแนป
เล่นอยู่ในหลุมถนนพี่
เฮ้ยขวาสามกับสิบสาม
สามใช่ ทู วาย โอ
อ่า
เติมกระสุนก้อน
ดูดไปจะหมดละยังมีอยู่ป่ะเปิดพออยู่ป่ะ
หมดละ หมดละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวเองพออยู่ใช่ไหม
อ๋อ พออยู่พออยู่มีสองร้อย
เออดูดมาเยอะอยู่
เชี่ยมันล็อกกู
รอเล่นวงหน้าสามสิบวิ
อ๋อไอ้เหี้ย
แข่งไว้นะเราค่อยเล่น
มึงคมยังไวะไอ้สัตว์
พี่ตัวเนินจะน็อก เจ็บ โอ้ยกระตุกอ่ะครับ
รอแตกหมดละ
ป้อมเห็ดนี่คือทีมอะไรวะ
โอ้โห
เช็คเลยเช็คชื่อเลยทีมหกเนาะ
ได้ได้ ด่วน
ทีมแล้ว
พี จี พี จี พี จี
โอเค
มีเนินตัวหนึ่งป้อมเห็ดสองตัวปะ
พีจีไอชอปเปอร์เหรอ
พี จี ลาวลาว
อ๋อ ทีมหกปะ
Thank you.
เนินน็อกเนินน็อก
เออเออแสดงว่าตัวหนึ่งเนาะ
หนึ่ง สวยเหลือเห็ด วงมันด้วย
เดี๋ยวมองไว้ให้เดี๋ยวมองไว้ให้
เอาแม่งเลยปะล่ะ
เอาเอาแม่งได้อยู่นะ
ผมแม่งน็อกผมแม่งน็อกแล้วตอนเนี้ย
เหลือในเห็ดอ่ะ
เอ้ยฝั่งตัวฝั่งตัว
ค้ำค้ำได้นะคนหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวไป
พี่กลางเจ็บ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ผมมาแล้วนะ
ทำได้นะทำได้นะให้พี่ค้ำให้
เนตได้นะพี่ค่อยๆเนตค้ำคนหนึ่ง
เออ
ชั้นสองชั้นสองเว้ยผมเล่นชนเล่น
เล่นเลย
พี่ค้ำชั้นสองอยู่
ชั้นหนึ่ง
เฮ้ย
เดี๋ยวที่ผ่ายแล้วกู
เปิดรถความนะ
ตรงกูน็อก
ไม่ใช่จะตกว่ะ
สวยสวย
ใช่
โอ้ชั้นสองชั้นสองชั้นหนึ่งตัวหนึ่งชั้นหนึ่งตัว
โอ้ชั้นหนึ่งออกมาเล่น
ชั้นหนึ่งน็อกชั้นหนึ่งน็อก
ชั้นหนึ่งน็อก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 เหลือ
แต่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงบันได
ชั้นสอง ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลังเห็ดหลังเห็ด
เออซ้ำก่อน
เล่นกัน
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ข้างในข้างใน เดินออกปะ
ข้างในข้างใน
ขวาขวาขวา
ข้างใน ตำเนิดเดี๋ยวข้างใน
ไฟเข้าไป ตายตาย
สวยพี่
ต่อจอย
สวย
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปค้ำเนินนะ
จะได้จะได้
โอเคโอเค
เนี่ยสามกับสิบสามคู่เดิม
Thank you.
สแนปไม่ครบละ
สแนปเหลือตัวเดียวละ
โอ้แม่งรอยังหลังกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เกียดดลงรถไม่ได้สัตว์ ไปรัดเบลไงเมื่อกี้ กดไม่ลง
เฮ้ยห้องน้ำขวาไม่ชัวร์นะว่า
ผมกูก็ โดดลงรถ
ตายยัง
เจ็บเลย
เออ
สวยเลยเปิดเสียงหน้ากระดานได้หมดเลยพวกเราทำอะไรเสร็จแล้วออก อันนี้ ทู ไว โอที่ซัดนะ
ไวโอนี่อยู่บ้าน
รถเริ่มขับมาแล้วนะขวาออกขวามาคันนึง
เฮ้ยออกขวาคันนึงออกหน้าพี่พีคันนึง
อ่าเข้าใจเห็นละ
หน้าผมจอดเดี๋ยวผมค่อยๆถอยออกไปเล่น
ขวาตรงดอมใช่ป่ะพี่
ไปไปไปมองซ้ายก่อนก็ได้นะ
ขวาน่าจะน็อกขวาจะน็อก
เออ
แล้วก็กันขวาไว้ก่อนคนหนึ่งขวามันต้อง
เดี๋ยวครับ
ขวาตาย
ซ้ายน่ามี
ระวังนะเปิด
ว่ะไอ้ตรง
มาจอดสโมกอยู่อ่ะพี่บิ๊ก
ดอมอ่ะ
เออ
เออใช่ใช่ดอมคนนั้นแหละดอมคนนั้นแหละ
ที่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเน็ต
สวยเปิดเออค่อยๆหามุมดีๆได้เลย เดี๋ยวลุมกันเนตก็ได้ทั้งสองคนนะเนตแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่งก็ตายแล้วแหละ
พี่กลางดูขวาไปก็ได้กลาง
ตรงไหนเออพี่ดูขวาอยู่
เออเดี๋ยวปล่อยปล่อยเออนั่นแหละสวยสวยสวย หาฝนลงไปเดี๋ยวแม่งก็ตายละ
ผมโถมไปเลยนะ
นอนอยู่ตรง
ตายตาย
ตาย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 
สวยสวยสวยเดี๋ยวแค่สองตัวขวามือ
สวยตายละ
เหลือตรง smoke เนี่ยแถวแถว
Marked a location.
smoke เนี่ย
เดี๋ยวรอวงก็ได้รอ
วนไปเล่นเสาได้ปะ
นอนอยู่
วงแดกวงไปครึ่งเลย
เอ้ยอยู่มันอยู่ขวามันอยู่มันออกมา
มันอยู่ตรงเสานั่นแหละ
Marked a location.
ขวาแล้วออกมาขวาแล้ว
Watch out!
มันกระจายมาขวา
ขวาขวาขวาสุดตัวหนึ่งขวาสุดตัวหนึ่ง
เอ้ยหินตัวหนึ่งหินคู่ตัวหนึ่งหินตรงรถดอมอ่ะ
มาเขียวมาฟ้ามาฟ้า
เก็บ option เก็บอะไรได้อะ เดี๋ยวเราไปนะดูตัวพี่กันอ่าอยู
ขวาผมอ่ะมาฟ้า
่
ตัวหนึ่ง
อ่าตอนนั้นตัวหนึ่งพี่พิกตรง smoke ขึ้นแล้วก็ขวาขวาอีกตัวหนึ่ง
โอเค แผนมันเล่นเนินเนี้ยกูน่าจะเห็นหมดแล้ว
เออจริงเดี๋ยวมุมพี่พิกได้ละวงเราละ
โอ้มุมเรา
มันต้องเข้าวงรอก็ได้นะเอาชัวร์ไปเลย
ใช่ ตรงว่าผมเนี่ยติดวงเรา
เออ ยืนอย่างนี้ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเลย เดี๋ยวให้พี่กลางดักฉกขวาสบายสบาย ระวังน็อกก็พอ
ว่ามันต้องนอนหลังต้นไม้ตัวหนึ่ง
Watch out!
น่าจะยังไม่มา
น็อกมึงโดนนะกูบอกเลย
อยู่สโมกโดนอยู่
ผมเนตให้พี่กลาง
ว่า
อยู่สโมกหลังอยู่เลย
ว่าต้นไม้มาแล้วบ้างเนาะ หรือเปล่าวะ
อยู่สโมกหลังตัวหนึ่งสามร้อยห้า
เอออยู่หลังเนินอยู่เลย
ก็คืออยู่ตรงหินเดิมนั่นแหละข้างหลัง
ใช่เหมือนอยู่แถว ต้นไม้ป่ะพี่กะพี่บิ๊ก
เอาวิ่งมาละวิ่งเข้าสโมกกลาง
ซ้ายซ้ายขวาน็อกขวาน็อก
สวยสวยสวยวนเลยวนเลยวนเลย
วนแฮะ
อยู่สโมกข้างหน้าเนี่ยสโมกตรงกลางเลย
แรก
ยิงโดน
ยิงได้ยิงได้
โอ้โหชีวิต
สวยสวยสวย
ตายตาย
ดีดีดี
ไอ้เหี้ยผมมีเครื่องแบบกระตุกจะ
เฮ้ยวงมาหากูไอ้สัส
นานทีมีหนนะ
มาเต็มเลยนะอันนี้ฮะ ทางด้านของเชฟอายาล่านะยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดครับ